อัพอัพเคยได้ยินคำว่า vibe code ไหม มันคือโค้ดอะไรอะ ฟังแล้วเหมือนชื่อเพลงเลย <laughs>
<laughs> จริงด้วยนะ แต่ไม่ใช่เพลงนะออน VibeCode คือวิธีเขียนโปรแกรมแบบใหม่ ที่ไม่ต้องเขียนโค้ดเองเลยก็ได้ ดี
เฮ้ย จริงเหรอ แล้วจะทำยังไงให้โปรแกรมมันทำงานอะ ถ้าไม่ต้องพิมพ์โค้ดอะ
ก็ใช้ เอ ไอ ช่วยไงล่ะ เราแค่บอกว่าเราอยากให้โปรแกรมทำอะไร เช่น อยากให้ช่วยนับจำนวนของในตู้เย็น และ เอ ไอ ก็จะเขียนโค้ดให้เลย แบบเร็วมาก
หู อย่างกับมีหุ่นยนต์ผู้ช่วยเขียนการบ้านเลยอะ แล้วมันชื่อ Vibe เพราะอะไรอะ
ๆ เพราะเราไม่ต้องคิดโครงสร้างเยอะ แค่มี vibe หรือความรู้สึกว่าอยากได้แบบนี้ แล้ว เอ ไอ ก็ช่วยต่อให้จนเสร็จเลย บางคนบอกว่า แค่เห็น บอก รัน เสร็จเลยนะ
สุดยอดอะ อย่างนี้เด็กๆ อย่างเราก็เขียนแอปได้ด้วยเหรอ
ได้เลย โดยเฉพาะเวลาทำโปรเจกต์หรืออยากทดลองไอเดียใหม่ๆ เอ ไอ ก็ช่วยให้เริ่มต้นเร็วมาก
แล้วถ้าโค้ดมันพังล่ะ อย่างหนูอะเขียนผิดบ่อยเลย <laughs>
ก็ต้องมีคนเช็คให้เหมือนกัน เพราะ เอ ไอ อาจพลาดบ้าง ยังไงเราก็ต้องเรียนรู้พื้นฐานไว้ด้วยนะ
โอเคเลย งั้นหนูจะเริ่มพูดกับ เอ ไอ แล้วให้มันเขียนแอปบอกเมนูอาหารจากของในตู้เย็น <laughs>
เยี่ยมเลยออน ถ้าใครฟังแล้วสนใจเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ แบบนี้ กดติดตามช่องเรานะ จะได้ไม่พลาดตอนสนุกๆอีก
ใช่ๆ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ จะได้มีพลังไปเล่าเรื่องใหม่ให้ฟังอีกเยอะแยะเลย